สวัสดีครับผมนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับ การทดลองสร้างนะครับเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ จากครั้งก่อนนะครับได้ทดลองไปโดยใช้ท่ออากาศ นะครับ2 นิ้วครึ่งครับปรากฏว่า ไม่ได้ผลนะครับวันนี้ก็เลย เปลี่ยนขนาดนะครับเป็นท่ออากาศ4 คูณ 4 นิ้วนะครับ ตอนนี้กำลังเผาไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยว นะครับลองติดตามดูว่า จะมีผลเป็นยังไงนะครับตอนนี้อากาศกำลัง ขึ้นนะครับ เปลวไฟกำลังขึ้นไป นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการเผาถ่านวันนี้สำเร็จนะครับหลังจากที่ได้เปลี่ยนนะครับท่ออากาศ นะครับจาก 2 นิ้วครึ่งนะครับเป็น4 นิ้ว ครับ ขั้นตอนนี้ก็รอเวลาอย่างเดียวครับ หลังจากที่ไม้คายแก๊สเสร็จนะครับไฟก็จะดับด้วยตนเอง เราก็สามารถนำถ่านนะครับมาใช้ได้ นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับสวัสดีครับผม